พื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและชุมชนโดยรอบค่ะกำลังเผชิญกับความท้าทายระลอกใหม่จากเรื่องปลาหมอคางดำนะคะขณะเดียวกันปัญหาตะกอนดินจากน้ำท่วมรอบล่าสุดก็ยังกลายเป็นเรื่องที่วิกฤตอย่างต่อเนื่องทีม Local Voice ไทย PBS ค่ะเดินทางลงพื้นที่ไปสำรวจความคิดเห็นของคนลุ่มน้ำโดยพบว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมในทะเลสาบสงขลานั้นกำลังส่งผลโดยตรงต่อเรื่องปากท้องของคนในชุมชนที่เป็นกลุ่มที่พึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติและเป็นเรื่องเร่งด่วนที่พวกเขาอยากให้ภาครัฐเร่งแก้ไขติดตามในขยายเสียงเปลี่ยนเมืองกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ
ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเป็นระบบนิเวศน้ำจืดและน้ำกร่อยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะครอบคลุมพื้นที่ 3 จังหวัดก็คือพัทลุง สงขลา และนครศรีธรรมราชเนื้อที่ประมาณ 8,000 ตารางกิโลเมตรนะคะเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีความสำคัญในการหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนเศรษฐกิจและวัฒนธรรมค่ะปัจจุบันลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลากำลังเผชิญความท้าทายทางด้านสิ่งแวดล้อมและการจัดการทรัพยากรการสำรวจนโยบายการจัดการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาโดยทีม Local Voice Thai PBS พบว่าปัญหาปากท้องและรายได้ไม่มั่นคงคือประเด็นสำคัญที่คนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาต้องการให้แก้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งค่ะนั่นอาจเพราะเดิมคนในพื้นที่พึ่งพาฐานทรัพยากรในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและปากท้อง 4 ข้อเสนอหลักจากคนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาคือแก้วิกฤตปลาหมอคางดำแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำเค็มรุกจัดระเบียบเครื่องมือประมงพื้นที่บุกรุกและฟื้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเวลานี้คนในพื้นที่กำลังเจอกับปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำคุณภาพน้ำเสื่อมโทรมพืชต่างถิ่นหรือว่าเอเลี่ยนสปีชีส์รุกรานในพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างเช่นผักตบชวาจอกหูหนูยักษ์ไมยราบยักษ์และภัยคุกคามล่าสุดคือปลาหมอคางดำค่ะ
คืออยากให้คนที่เป็นเกษตรกรอ่ะ
อา
มีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆผลผลิตหรือรายได้ที่เขาได้รับเนี่ยมันควรจะดีกว่านี้
อืมๆ
เพราะเขามันเป็นต้นทุนต้นทางของสุขภาพอยากให้สนับสนุนพวก พืชดั้งเดิมพืชพื้นถิ่นหรือว่า ให้ใช้สารพวกอันเนี้ยเคมีให้น้อยที่สุด
อา อืม
ปืนผู้ไอ้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นราคายางเพิ่มขึ้นปาล์มเพิ่มขึ้น
อืม
ครับครับค้าขายอะไรก็มันก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าว่ามีกำลังที่ว่าไอ้มีรายได้ขึ้นมาจากในส่วนนั้นใช่ไหมการจับจ่ายมันก็ดีขึ้น
เมื่อก่อนสมบูรณ์ว่านี่เยอะเลยลูกเอ้ย ช่วงนี้ปลาหลังที่อันคือเราอย่างตกรับมาจากที่อื่นแต่เมื่อก่อนนั้นปลาที่นี่เยอะเยอะมากปลาบางอันก็คือมันน้อยลงแต่มันไม่ถึงขนาดว่าไอ้ทุ่นพันนะซึ่งในเล่เราก็เหมือนเมื่อก่อนนั้นคลืนถึงมานี่เลยนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีของปะเนี่ยพักตอบมีวัชพืชมาก มันก็เลยเล่ไม่ค่อยยันธรรมชาติไรเสื่อมไปมาก แต่ว่าวัตถุ สถานที่ไรก็ปรับปรุงไปในทิศทางแต่ว่ามันพัฒนาขึ้นแต่ธรรมชาติมันนั่นลง
ส่วนเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งและน้ำเค็มรุกเข้ามาในพื้นที่เกษตร ประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับแนวทางฟื้นฟูเส้นทางน้ำขุดลอกคูคลองเพื่อรักษาระบบนิเวศ3น้ำคือน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มแทนการพึ่งพาโครงสร้างแข็งอย่างเขื่อนหรือประตูระบายน้ำเพียงอย่างเดียวซึ่งจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขในเชิงนโยบาย
ลุ่มน้ำทะเลสงขลาปัจจุบันเนี่ยการทำเกษตรมันก็จะน้อยลงนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ ไอ้ภาคเกษตรเนี่ยเริ่มขยายตัวใหม่อย่างเช่นข้าวสังหยุดของพัทลุงก็ต้องการน้ำมากเนาะถ้าเราทำให้มันอุดมสมบูรณ์ขึ้นได้อย่างเช่นทะเลน้อยก็คือว่าติดกับทะเลสาบสงขลาเหมือนกันน้ำตื้นเขินถ้าเราไปนะเราเห็นว่าน้ำจากเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำแล้วทำไมไม่มีน้ำไม่มีน้ำเพราะอะไรนะเพราะว่าต้นน้ำเนี่ยมันอาจจะไม่มีต้นไม้พอไม่มีต้นไม้ปั๊บเนี่ย มันก็ไม่เก็บกักพอไม่เก็บกักระดับน้ำก็จะแห้งลงไปเรื่อยๆนะครับนั่นคือส่วนที่มุมมองของพี่ว่า น้ำสำคัญในการทำเกษตรเพื่อให้มันขยายในอนาคตเพราะฉะนั้น ต้นน้ำสำคัญทำยังไงให้ต้นน้ำดีกลางน้ำนี้และปลายน้ำเนี่ยก็สะอาด
คือตรงกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นในระบบจังหวัดนะเขาก็สามารถจัดการได้หรือว่าในระบบท้องถิ่นที่เขาปกครองอยู่นะคะในความทึกรอให้คนเดินมาแก้เป้าว่าแก้ไม่ได้เพราะคนตรงกล้าคนในทะเลสาบคนในลุ่มน้ำนี้สามารถเข้าใจปัญหาของเขาได้เป็นอย่างมากเลยเพราะคนอื่นที่ตั้งมาจากรุ่นกลางได้เนี่ยเป้าว่ามาแบบเจ้าไปที่มาถึงรู้ตรงร่ำที่ก็ไม่ได้รู้เนื้อหาที่แท้จริงนะคะไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลอยากให้แก้ไขตรงนี้ทำเรือให้ เศรษฐกิจของเราดีขึ้นกับเราลุ่มน้ำนี้ตั้งแต่ตกยางมันตั้งแต่ปลาได้ธรรมชาติไปหมดไปแล้วเราว่าปลาไม่สามารถอยู่ได้ภายใต้น้ำระบบน้ำเสียน้ำหนาวเหล่านี้นะคะ
ปัญหาของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาแน่นอนว่าจำเป็นต้องแก้ไขหลายๆมิติพร้อมกันนะคะทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศแล้วก็เศรษฐกิจปากท้องค่ะเป็นวิกฤตที่กำลังรุกคืบพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งสองท่านคะนี่เป็นสัญญาณเตือนว่าต้องเร่งแก้เพื่อปกป้องความอุดมสมบูรณ์เอาไว้ค่ะ
ขอบคุณคุณวิภาพรค่ะ
ขอบคุณครับ